สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจากคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้พี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า เอ่อพี่น้อง เมื่อกี้ยายไพมีเอ่อเพิ่น ญาติกันเนี่ยล่ะเพิ่นส่งมาให้เนาะ เพิ่นให้แต่เลขวิ่งมาเนาะจ้ะงวดนี้ตำลาวเพิ่นบอกว่าวิ่งหนึ่งกับแปดว่าซั่นพี่น้องเอาไปหาใส่ตัวใดก็ลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าอาจารย์ท่านนี้เขาดีเด้อว่าซั่น เพิ่นมีหนึ่งห้า กับแปดหกมั้งพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรคันมักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยมื้อนี้ตำลาวหลายเด้พี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะ เด่นเจ็ด ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเจ็ดเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าเน้นเม็ดเดียวก็คือเจ็ดเก้าคุณหญิงงามใจเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางละอ่อนเหนือ สามตัวชุดพิเศษเจ็ดหกสอง เจ็ดหกห้าวาสันพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดก็สิได้มีได้เบิ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางเพิ่นบอกว่า ไอ้มันหมอลำว่าซั่นพี่น้องเพิ่นให้มา เน้นๆเลยเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่และแปดห้ามักกะจวดว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะมันอยู่ที่ใจเด่นงวดนี้เด่นหกกับศูนย์เนาะค่ะ เพิ่นจับไปจับมาพี่น้องเอ่อมีหกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง สามตัวอยู่ที่ศูนย์แปดหก หนึ่งเอ่อศูนย์เอ่อศูนย์หกแปด หนึ่งหกแปดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ สี่ตัวมีอยู่ห้าหนึ่งหกเจ็ด ห้าศูนย์หกแปด หนึ่งเจ็ดแปดพี่น้อง ไล่บ่เบิดแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเอ่อไอ้เอ่อมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทอนเอ่อแอดทอนเนาะค่ะ งวดนี้เด่นอยู่ที่เก้าและศูนย์เนาะจ้ามีศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ ห้าเก้า สามตัวอยู่ที่สามศูนย์เจ็ด สี่เก้าห้าเด่นศูนย์กับเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นซื้อไว้อหย่างพี่น้องนี่โมบ่ นีนีโน่บ่พี่น้องเพิ่นบอกว่าตำรามื้อนี้ฟันหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เก้าหก สามตัวอยู่ที่หนึ่งหกสอง สองหกเก้าเนาะค่ะเนาะเม็ดเดียวหกเก้าว่าซั่นพี่น้องหกคือมาแห้งแท้ล่ะพี่น้อง ยายไพจื่อได้แล้วพี่น้อง ว่าอ่าตำลาวเพิ่นถามว่ายายไพอ่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นถามว่ายายไพอ่าจวดตำลาวบ่ถ้ายายไพมักยายไพก็สิจวดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายไพสิจวดเมื่อคืนฝัน ฝันว่าพ่อบอกให้ยกบ้านขึ้นพี่น้อง บ้านเลขที่ยายไพมีมีสองอยู่อยู่ร้อยเอ็ดบ้านเลขที่ห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะอยู่กรุงเทพบ้านเลขที่หกศูนย์มีห้าศูนย์กับหกศูนย์ยายไพสิจวดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางของเด็กเซียนเนาะค่ะ เด็กเซียนบอกว่ามื้อนี้เด่นศูนย์กับห้าเนาะจ้ะเน้นๆคือศูนย์หนึ่งชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะพี่น้องสำหรับแนวทางเด็กเซียนเนาะค่ะ ได้บ่ครบทุกสำนักทุกอาจารย์ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดก็จะโชคดีไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณทุกคนทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามาดูไลฟ์สดยายไพวันนี้เนาะค่ะพี่น้องขอให้เฮงๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะ เก้าเงินเก้าทองบอกว่าวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งว่าสั่นฟันศูนย์เนาะจ้ะอ่าเพิ่นบอกว่าสองหนึ่งศูนย์สอง สามหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สามเม็ดเดียวเอ่อศูนย์สาม สามศูนย์และตัวรองคือสองศูนย์ศูนย์สอง ก็อย่าลืมสี่หกเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งพี่ตูนว่าสั่นไปเบิ่งเพิ่นอันนี้มาพี่น้อง วิ่งพี่ตูนมื้อนี้ตามลาวเนาะค่ะ ศูนย์ว่าสั่นพี่น้องนั่นเข้าทางยายไพแล้วเด้พี่น้องแต่ศูนย์อันนี้ยายไพบ่ได้ไปลอกผู้ใดมาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ได้ไปลอกผู้ใดมาอันนี้เอาความฝันนะคะบ้านเลขที่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์กับหกศูนย์เนาะค่ะอยู่ร้อยเอ็ดห้าศูนย์อยู่กรุงเทพหกศูนย์เนาะค่ะคันมากระจวดน้ำค่ะพี่น้องแต่ว่าพี่ตูนให้วิ่งศูนย์มาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนั่นเนาะจ้ะเด่นอยู่เอ่อเพิ่นบอกว่าทางเทิงสี่สาม สี่ห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้าข้างล่าง อ่าหกสอง หกห้า เก้าแปด สี่ศูนย์และหนึ่งศูนย์มักตัวใดกระจวดน้ำเพลินค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นให้มาเกือบจำชื่อเพิ่นบ่ได้พี่น้องแคปไปแคปมาแคปมาแคปไปหลายอาจารย์อันนี้เป็นแนวทางสายวิทยากรตำรวจแนวทางบนเนาะค่ะแนวทางล่างแยกให้บ่ได้เอามาให้เนาะคือว่าเพิ่นลงมาซ่าเนาะค่ะเพิ่นลงข้างเทิงก่อนเนาะพี่น้องอันนี้คือสายวิทยากรตำรวจเด้อพี่น้อง เพิ่นมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า ห้าเก้าและสามเก้าพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ใบเขียวๆว่าซั่นเพิ่นว่าเออเอาอีนะอีหยังนอบาทนอ เพิ่นเข้ามาเพิ่นบอกว่าเด่นห้ากับหกว่าซั่นพี่น้อง ยายไพบอกว่าอย่าว่างอย่าว่างลิงอย่าว่างลิงก็ยังว่างอยู่หั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นเด่นห้ากับหกชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะพี่น้องจ้านั่นมาอีกแล้วเห็นบ่ แคปหน้าจอเลยจ้ะพี่น้องจ้า อืมคอมเมนต์มาทางใดเนาะบาด เดี๋ยวเด้อพี่น้องยายไพไปเอาเขาเจ้าออกก่อน ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรของเพิ่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ สูตรของเพิ่นคือกันเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า ห้าสาม ห้าเก้า หกสาม และหกเก้า พี่น้องใจเย็นนะคะพี่น้องคะ ยายไพเอาออกก็มันบ่แม่นแนวดี ออกจากเฟซแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของพี่ตูนเนาะค่ะ พี่ตูนให้มา พี่ตูนแล้วเน้น สี่ศูนย์ ตัวเดียวแข็งๆเด้อพี่น้อง เอายายไพว่าจะจวด ห้าศูนย์ หกศูนย์ พี่ตูนคือเน้น สี่ศูนย์ มาเนาะหั่น เอาจวดจ้าค่ะพี่น้อง ชุดเต็มมี อายุยายไพก็มีเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเทิงเพิ่นหันเป็นแนวทางล่างเด้อพี่น้อง เพิ่นนั่นให้มาเนาะค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆนะคะพี่น้อง อย่าว่ายายไพ <laughs> เป็นหยังคือจังหนีออดหลอดว่าซั่น บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง ยายไพอัน ไปลบอันนี้เขาเจ้าออกแป๊บนึงเขาก็เจ้ามันบ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้อง เขาเจ้าวางลิงก์หวยอยู่ช่องยายไพ ยายไพเลยบ่โอเคกับเขาเจ้าปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่า แนวทางเทิงเพิ่นมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ตัวเน้นเนาะ หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ และเก้าศูนย์ อันนี้คือแนวทางทางทางเทิงเพิ่นเด้อพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ มักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพาเนาะค่ะ อาจารย์สมหมายสอพิมพาบอกว่ามื้อนี้ฟันหาว่าซั่นพี่น้อง เอ้าผู้ใดมีหาอะไรก็เอาไปใส่ศูนย์กับพี่ตูนเข้าทางแก่ไผ่ปุ๊บเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง สำหรับอาจารย์ท่านนี้ให้มากเกือบคุณยายไพ่เอามาลงเกือบทุกงวดเนาะค่ะเนาะ อาจารย์เศรษฐวุฒิละมั้งซื้อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า หกหนึ่งห้าเก้าว่าซั่น เพิ่นก็มีสองตัวอยู่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกหนึ่ง และเจ็ดหก มักตัวใดกะพิจารณานำเพิ่นคันอ่านผิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คันยายไพ่อ่านผิดยายไพ่ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายว่าซั่นพี่น้อง โค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ห้าหนึ่งหกเก้า มีหกเก้า ห้าหนึ่ง ห้าหก และเน้นๆก็คือ หกเก้าว่าซั่นพี่น้อง มักกะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดหมีเนาะค่ะ แอดหมีบอกว่ามื้อนี้ฟันซีว่าซั่น เม็ดเดียว โอ้ เพิ่นให้มาชุดเน้นก็คือ อ่า สี่สี่ สี่ห้า สี่เก้า ห้าเก้า ห้าสี่เก้า ว่าซั่น พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ เออยายไพก็สิบ่ลืมเด้อพี่พี่น้องยายไพก็สิจวด จวดหยังยายไพก็สิจวดอายุยายไพนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้ามาตำลาวนำพี่น้อง ท่านมานำกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นมาตำลาวให้ยายไพนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของลุงนินเนาะค่ะลุงนินบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นหกกับแปด อ่าแปดศูนย์สอง ห้าศูนย์สอง สองเก้าแปด ศูนย์สอง เจ็ดสอง เจ็ดแปด เก้าสอง เก้าเจ็ดและเก้าแปดมักกะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จังว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าแอดการ์ตูนเนาะจ้ะแนวทางมาได้บนล่างสูตรนี้เนาะจ้ะเด่นสี่ ห้า หกเนาะมีสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม หก หนึ่ง หก สองและหก สามโหลดสี่ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอ่อ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะล่างอย่างเดียวเพิ่นบอกว่าเด่นแปดเก้าศูนย์เนาะจ้ะ เด่นแปดเก้าศูนย์เพิ่นให้มาสามแปดอ่าสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้าและสี่ศูนย์รูดสามล่างว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะคันมักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เมธัสเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจารย์เมธัสบอกว่างวดนี้มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม สามหนึ่ง อ่าสามสี่ สามสี่และห้าสอง สามตัวอยู่ที่สามห้าศูนย์ สามห้าหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง เก้าห้าหนึ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางอาจารย์เมธัสเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าของแอดเทพเนาะจ้าแอดเทพบอกว่า เอ่อแอดเทพบอกว่าได้ทั้งน้อยทั้งเล่าว่าสั่นพี่น้อง สามตัวอยู่ที่ห้าหกแปด หกเจ็ด เอ่อหกเจ็ดหก ห้าแปด ห้าหกแปด ห้าแปด นั่นหาหกแปดพะนะหกแปด ห้าแปด หกเจ็ดและเก้าเจ็ดว่าสั่นพี่น้องยายไพ่กับไปมัวแล้วค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะแอดนั่นบอกว่ามื้อนี้ วิ่งแปดเนาะค่ะเอ่อเน้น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 อยู่ที่แปดศูนย์ แปดสี่ แปดเจ็ดเนาะค่ะชุดเต็มแคปหน้าจอเลยสำหรับแนวทางของอัน แนวทางของแอดนันเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางแอดนันก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะแอดรัชนกบอกว่าอ่าตำลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่บนล่างอยู่ที่หนึ่งกับศูนย์เนาะค่ะสี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งห้า สองตัวอยู่ที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้าและหนึ่งหกมักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เดชาวาสันพี่น้องเพิ่นบอกว่าเอ่อหกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งเก้า หกสองศูนย์ หกสองหนึ่ง หกสองเก้าเนาะจ้ะหลุดเอ่อเน้นๆก็คือหนึ่งกับสองอ่ะล่ะพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้องให้ยายไพคิดกันก่อนบ่มีชื่อคันเพิ่นบ่มีชื่อต้องคิดแน่หน่อยนึงเพราะว่ามันมันจำได้หลายมันจำหลายอาจารย์หลายก็เลยจำยากเนาะพี่น้องคันผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะฟันสี่โตสี่หนึ่งหกหนึ่ง สี่หนึ่งหกสอง สี่แปดหกหนึ่งเนาะค่ะแอดซูเปอร์แมนชุดเต็มเพิ่นก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด เค อี เนาะค่ะวิ่งลูด บนล่างเนาะค่ะเนาะ หกกับเจ็ดมาโตว่าสั่น เอ่อถ้าไปจับใส่ศูนย์พี่ตูนก็สิหกศูนย์และเจ็ดศูนย์เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะมากับพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยเพิ่นเด้อหลักร้อยก็มาให้แล้วเนาะค่ะเนาะหลักร้อยอยู่ที่สองกับเก้า ร่องสี่กับหกว่าสั่นพี่น้องหลักร้อยก็คือหน่วยล่างเนาะค่ะเนาะ สองกับเอ่อสองกับเก้าอะไรดีล่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่า แอด เจ พี เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้าสี่สองว่าสั่นงวดนี้มาตามต่อสามห้า สามแปด หกห้าและหกแปดว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางราวดวงเดือนเนาะค่ะฟันสาม สามศูนย์ สามห้า สามสี่เน้นสามแปด เก้าสามศูนย์ลาวดวงเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะวิ่งบนเก้าวิ่งล่างหาวาสันพี่น้องเอาแคปหน้าจอเป็นแนวทางเพิ่นจะเน้นหาสาม ห้าสามกับห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตเนาะพี่น้องเนาะแอดอาร์ตแคปหน้าจอเลยพี่น้องเลขตารางเพิ่นอยู่ที่สามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดอ่าธิดาบารมีหนึ่งเก้าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเจ็ดหนึ่งเก้าแปดว่าสั่นพี่น้องชุดเน้นเพิ่นเนาะชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้าพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เอา เขาเจ้าอยากได้เลขแล้วพี่น้องเขาเจ้าไล่มาถามยายไพศรีแล้วเนาะอ่ามาตามต่อจ้าแนวทางของอาจารย์สมัยเพิ่นบอกว่ามีสามตัวสามแปดหก สามแปดเก้า หก อ่าแปดหก แปดเก้า สามหกหก สามหกเก้า อ่าหกหกและหกเก้าแบบนี้แหละพี่น้องเพิ่นมาแบบนี้แนวทางของอาจารย์สมัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาสั่นพี่น้องแป๊บนึงเนาะขอเพิ่นขอแนวทางมาเนาะจ้ะเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าแนวทางเด่นสี่เนาะค่ะสี่หนึ่ง สี่ห้า หนึ่งสี่ห้าพี่น้องสี่หนึ่ง สี่ห้าและสี่สี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะค่ะ แอดบักหลายยังบ่ทันมาเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดดาสายหลุดเนาะค่ะ รูดอยู่ที่สองแอดดาสายรูดนี่รูดดีได้พี่น้องสองแปด หนึ่งแปดอ่าสองหนึ่งสาม สองหนึ่งแปด สองหนึ่งสองสามและหนึ่งสาม อันสีแดงแดงคือเพิ่นเน้นเด้อพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อเกษตรนายาเนาะจ้ะหนุ่มราชเทวีเนาะอ่า ร้อยบนหน่วยล่างว่าสั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าหลูดศูนย์ หลุดศูนย์กับหาพี่น้องยายไพ่ว่าหาศูนย์ของยายไพ่ดีบ่ฝันว่าพ่อให้ยกบ้านขึ้นเนาะพี่น้องอันนี้ฝันได้บ่ได้ไปหลอกผู้ใดมาเด้อพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลย เอส เจ พี เนาะค่ะสามตัวบนงวดที่แล้วเข้าไหมงวดที่แล้วบ่เข้าเนาะพี่น้องมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าเด่นอยู่ที่เจ็ดและสองเนาะค่ะชุดเน้นอยู่ที่ห้าสี่เก้า ห้าสี่สอง ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดสอง สี่เก้า สี่สอง เจ็ดเก้าและเจ็ดสองมักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นโหลดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเอ่ออันนี้ลูกสายน้ำเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาแอดลูกสายน้ำเนาะค่ะหน่วยบนอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสองเพิ่นเน้นสองฟันบนรูดบนอยู่ที่สองเนาะจ้าสี่สอง ห้าสอง หกสองอ่าเจ็ดสอง แปดสอง เก้าสองรูดศูนย์อ่าเน้นคือศูนย์สองแอดลูกสายน้ำเนาะค่ะยายไพ่จะไปพอสูตรได้เพิ่นมื้อนั้นที่ว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหั่นล่ะมันผ่านตาจังสั่นยายไพ่จังจวดเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าตำไทยจวดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะจวดอีหลีอีหลอล่ะแต่ว่าจวดบ่หลายคือเพิ่นดอกต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าแอดเอลาเนาะค่ะแอดเอลาบอกว่ามื้อนี้ฟันศูนย์อ่าห้าสามศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สามศูนย์แปด ห้าสามกับศูนย์แปดสำหรับแนวทางเอลาเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะอาจารย์เสน่ห์บอกว่างวดที่แล้วเพิ่นเข้าสี่สองได้พี่น้องงวดนี้เพิ่นตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าสามสองเก้าศูนย์สี่แปดห้าพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องแนวทางอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดปูเพิ่นให้เอาไปวิ่นเนาะจ้ามื้อนี้แอดปูเราฟันหาเพิ่นให้เพิ่นฟันหาเนาะจ้ารูดไปห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าห้า ห้าหกและห้าแปดประมาณนี้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางแอดปูเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า